วันนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะ เออดูไปหมดแล้วนี่นา อุ๊ย มีแจ้งเตือนอะไรอะ กดรับรางวัล Shopee เหลืออีกเจ็ดวัน เพื่อรับ coin อุ๊ย ดูดีกว่า เผื่อได้รับ coin จะได้เป็นส่วนลด หรือว่าเราอาจจะได้รางวัลมากกว่านั้นก็ได้ ลองกดเข้าไปดูดีกว่า แต่รู้ไหมจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เกม สิ่งนี้เรียกว่า gaming หรือ gamification เป็นกลยุทธ์การตลาดเชิงจิตวิทยา คือการนำ concept หรือกลไกของเกมมาใช้กับบริบทอื่นๆ ที่ไม่ใช่เกม เช่น แอปพลิเคชัน หรือแบรนด์สินค้า ที่ทำให้ความรู้สึกของผู้ใช้สนุกเหมือนกับการได้เล่นเกม ผสมผสานรวมตัวอยู่ในเรื่องต่างๆในชีวิตเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ที่ไม่ใช่เพื่อความสนุก แต่เพื่อเป้าหมายหรือของรางวัลบางอย่าง ซึ่งกลยุทธ์เหล่านี้มีผลในเชิงบวกอย่างมาก ต่อการมีส่วนร่วมของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือ ที่จะทำให้หน้าเราติดกับหน้าจอมากขึ้น หรือกระดาษหนึ่งใบ ที่จะทำให้เราอิ่มและเดินทางออกจากบ้านบ่อยขึ้น และยังมีอิทธิพลในการชักจูงพฤติกรรม ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เช่น การใช้เวลานานขึ้นบนแอปพลิเคชัน มีหลักฐานชี้ชัดว่าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก หนึ่งร้อย อันดับแรก ส่วนใหญ่ใช้แอปสำหรับอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ เพื่อสร้างความผูกพันกับลูกค้า โดยทั่วไปแอปของแบรนด์สามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่าง เช่น ใช้เป็นสื่อแสดงคอนเทนต์ เช่น วิดีโอเกม ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมาก คือ Pokemon Go App ใช้เป็นช่องทางสำหรับทำธุรกรรมต่างๆ โดยตนเอง เช่น Toyota Finance Service App และยังมีธุรกิจอีคอมเมิร์ซและแบรนด์ต่างๆ อีกมากมาย ที่ใช้กลยุทธ์ gaming ในการทำการตลาด เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลด รับ coin แลกเหรียญ บัตรสะสมแต้ม และของ rare item ต่างๆ รวมถึงการพัฒนาเสื้อผ้าที่มีจำหน่ายทั้งในเกมและในชีวิตจริง